สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะคะ โอ้ 68 นะคะโอ้ยเว้าปรับกับผิดปุ๊บ ลงให้ต่องวดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แนวทางจะเป็นของซองสุวรรณที่เข้าไปเต็มๆ 0550 เนาะค่ะ ของซองสุวรรณปล่อยต่องวดกราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอาเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณกันเลยค่ะว่าจะถูกใจ FC ไหม จะเข้าจะปังอีกหรือเปล่าเอาไว้ฝันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องยังอีกหลายวันเนาะค่ะเนาะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ท่านี้ก็จะเป็นของซองสุวรรณเด้อพ่อแม่พี่น้อง ซองสุวรรณรัฐบาลไทยเข้าไป 5005 สูตรเต็ม วิ่งที่0รูดที่0เข้าไปที่ 0550บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวจอเพิ่นเน้นให้แค่3หางเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะรัฐบาลไทยออก 377 ล่างออก 50 มีไผโศกไผหมานนำเพิ่นบ่เนาะมีผู้ใดโศกไผหมานบ่อันมีไผโศกไผหมานคอมเมนต์มาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องหมานบ่ค่ะหมานบ่รัฐบาลไทย สูตรตัดของเพิ่นบ่ผ่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าตัวรูดยังมาให้เห็นนะคะ สูตรตัดจะเป็นลักษณะนี้พ่อแม่พี่น้อง สูตรตัดบ่ผ่านแต่ว่าของเลขมีที่มา สูตรตัดผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะเนาะเลขมีที่มา สูตรตัดผ่านเข้าไปที่ 0550 เพิ่นให้มา058เน้นทุกหาง เข้าไปตัวกลับแต่ก็ถือว่าเข้าว่าผ่าน สูตรตัดผ่านของเลขมีที่มาสองเบาเข้าไป ผู้หนึ่งเข้าสูตรตัดผู้หนึ่งเข้าสูตรเต็มเนาะเรามาเบิ่งว่าของไผเขาเนี่ยรัฐบาลไทยเจ็ดเซียนดังเจ็ดเซียนดังมีของอันเลขมีที่มากับเขาตัวรูดเนาะสูตรเต็มไม่ผ่าน จับคู่ให้ไม่ถูกแต่ตัวรูด5กับ9มาที่5เนาะค่ะเนาะแล้วก็ของ ล็อกจิกพารวย จับคู่บ่ผ่านพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าตัววิ่งตัวรูดมาหมด บนเข้าไปที่ 7 นะคะ รัฐบาลลาวออกรัฐบาลไทยออก 377 เข้าไปที่ 7 เนาะค่ะเนาะจับคู่ให้ไม่ถึง ให้79เกินไปแล้วก็ให้70เนาะแต่ก็ถือว่า ผ่านแล้วก็ล่างค่ะล่าง เน้นให้ที่0เนาะ เน้นให้ที่0เพราะว่าตัววิ่งตัวรูด0กับ7ล่างเน้น0เข้าไปที่0พ่อแม่พี่น้อง ของ ล็อกจิกพารวย เอาชอบของผู้ใดคอมเมนต์เข้ามารัฐบาลไทยเดี๋ยวสิฟ้าวลงให้เนาะ ของมาดามเน้นที่0ล่างเข้าไปที่0ค่ะ บนไม่ผ่าน แต่ล่างเน้นที่0เข้าไปที่0พ่อแม่พี่น้อง ผ่านเนาะสูตรเต็มเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเสียให้เบิ่งสูตรตัดเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูสูตรตัดแล้วก็ของชอเชษชัย ให้74 70 71ออก77พ่อแม่พี่น้องถือว่าผ่านถือว่าผ่านเนาะ ยังผ่านอยู่ยังผ่านอยู่ แล้วก็ของสูตรตัดก็จะเป็นของซองสุวรรณก็ผ่านเลขมีที่มา ผ่านจับคู่ผ่านเด้อค่ะเลขมีที่มา ของล็อกจิกผ่านค่ะ0สูตรตัด อยากได้สูตรใดบอกมาพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ชอเชษชัย7ผ่านค่ะ7ผ่านนะคะ อ่ะชอบของใครคอมเมนต์เข้ามารัฐบาลไทย7เซียนดัง7เซียนดัง เรามาเบิ่งของสรุปทุกเซียนอีกดูพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ว่าของไผเข้าแน่เนาะค่ะเนาะ ก็จะมีของปู่บุญมีค่ะของปู่บุญมี สูตร ล็อกเงินล้านเนาะ สูตรล็อกเงินล้านของปู่บุญมีเข้าไปที่05แต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะให้มา6หาง0550ปู่บุญมีเพิ่นว่าเพิ่นนั่นสิทำบุญ100 วันหาแม่เพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดอยากทำบุญกับเพิ่นก็ เฮ็ดเบอร์ลงเคียงแล้วโทรเข้ามาหามาดามเนาะหรือมีเบอร์โทรเพิ่นอยู่ได้มาดามลงให้อยู่เบอร์โทรของปู่บุญมีเนาะ ของปู่บุญมีมาดามลงเบอร์โทรให้อยู่อีกสูตรหนึ่งเนาะ เพิ่นสิทำบุญวันที่24ว่าซั่น คันผู้ใดอยากทำบุญร่วมกันกับเพิ่นเนาะ ของปู่07เข้าไปตัวตัดพ่อแม่พี่น้อง ตัดตัวไหนออกตัวนั้นว่าหันตัวนี้เนาะเข้าไปที่50ตรงๆแบบบ่ต้องกลับได้นี่ ตัดออกเซยนี่ แล้วเลขในกรอบนี่มานะของปู่07รอติดตามค่ะ รอติดตามของปู่07 ของอสุพรรณของอสุพรรณเข้าแต่ตัววิ่งตัวรูด ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา5กับ0ออกล่างพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลไทยออก377ล่างไอ้มันล่างออก50เข้าไปเต็มๆ5กับ0ของอสุพรรณรัฐบาลไทย ของบัวผ้าโชค สูตรตัด5เม็ดเดียวเข้าไปที่5ตัววิ่งตัวรูดจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะรอติดตามชมบัวผ้าโชคนี่บ่ธรรมดาเด้พ่อแม่พี่น้องบ่ธรรมดา นี่ของปูบุญมีถ้าผู้ใดอยากทำบุญกับปูบุญมีที่มาดามเว้าไป เบอร์โทรศัพท์ของเพิ่นอยู่นี่เด้อค่ะ สามารถโทรติดต่อเพิ่นได้เลยเนาะบ่ต้องผ่านมาดามก็ได้คันผู้ใดอยากได้อยากทำบุญกับปู 080 195 4297คันผู้ใดอยากทำบุญกับปูบุญมี เพราะว่าเพิ่นสิทำบุญหาแม่เพิ่นว่าซั่นกับพ่อเพิ่นว่าซั่นว่าทำบุญ100วันว่าซั่นนี่ที่เพิ่นของเพิ่นเข้าเนาะค่ะเนาะของปู่บุญมีอะอันประกาศให้แล้วเด้อปู่เด้อประกาศให้แล้วเนาะค่ะเนาะทุกคนจะได้รู้กันว่าของปู่เข้าตัวใด ของบ่อพาโชคสูตรเต็มให้แต่อัน06พ่อแม่พี่น้องออก5005ให้06เนาะออก05ของบ่อพาโชครอเด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทย เดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ของอปอยเปตเข้าไปที่3เนาะค่ะ จับคู่ให้บอกเพราะว่า377เนาะออกตองพ่อแม่พี่น้องออกตอง แล้วก็ของลุงส่งก็เข้าไปที่5นะคะ ให้15ออก5ออกอัน50เนาะให้5115ออก50แต้มเดียวพ่อแม่พี่น้องตัวเน้นตัวจอด้วยอ่ะรอติดตามชมชอบของไผบอกมาเดี๋ยวตามให้เนาะเอามาเบิ่งของซองสุวรรณดูบาทนี่ว่าซองสุวรรณให้ตัวใดรัฐบาลไทย เพราะว่านี่ซองสุวรรณกับเลขมีที่มาเด้อเขาพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวสิลงให้เลขมีที่มาเด้อค่ะเด้อลงทั้งสูตรเต็มและสูตรตัดให้เลยของเลขมีที่มาเนาะเพราะว่าของเพิ่นถือว่าเขาแล้วก็ของซองสุวรรณก็สิให้เบิ่งทั้งสูตรเต็มและสูตรตัดไปเลยเนาะเพราะว่าสูตรตัดของเพิ่นก็เข้าไปที่ตัวรูดเนาะพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่เป็นการเสียเวลาเพิ่นให้มาหมดแล้วเฮาลงให้เพิ่นไปเลยเนาะค่ะเนาะแล้วค่อยจะสรุปอีกครั้งหนึ่งในใกล้วันหวยจะออกเนาะอ่ะแคปหน้าจอของสูตรเต็มไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งสูตรตัดเนาะ ของซองสุวรรณให้มารัฐบาลไทยในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 ตัววิ่งรูดบนล่างวิ่งบนล่าง 2 กับ 0 เน้นที่ 2 เด้อค่ะเด้อ 2 ตัว 6 หาง 2 3 2 4 คุณนะ 3 2 3 3 2 4 2 6 2 0 3 0 6 0 9 3 ตัว 3 หาง 7 6 2 2 0 3 0 2 4 2 ตัวเน้น 3 หาง เน้นไปที่ 4 2 6 2 แล้วก็ 0 3 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 7 6 2 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ ซองสุวรรณเนาะ เอาไว้ฝันพ่อแม่พี่น้องลงให้ต่องวดเนาะ ลงให้ต่องวดไปเลย เก็บไว้ฝันก่อนว่าจะเข้าจะปังบ่เอาไปไว้แต่อันเปรียบเทียบกับเลขเจ้าของเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอาชอบของไผบานนี้ แล้วมาเบิ่งสูตรตัดของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เตรียมตัวแคปหน้าจอสูตรตัดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สูตรตัดค่ะ สูตรตัดของซองสุวรรณปล่อยพร้อมกันไปเลยพ่อแม่พี่น้อง สูตรตัดซองสุวรรณรูดที่ 2 นะคะ เม็ดเดียวบนล่าง 3 ตัวเม็ดเดียวหางเดียว 7 6 2 2 ตัว 6 2 7 2 4 2 งามบ่ งามบ่ งวดก่อนเพิ่นเน้น0เนาะให้เสียดมากเด้ใน04นี่ออก05แต่ว่าสูตรเต็มเพิ่นเข้าเนาะ อ่ะบาดนี้มาแคปหน้าจอสูตรตัดและสูตรเต็ม ของซองสุวรรณ สูตรตัดและสูตรเต็ม แคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของซองสุวรรณวันนี้เนาะกราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพราะว่าเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเนาะสูตรตัดเพิ่นเน้นให้ที่ 6 2 4 2เด้อค่ะ เน้นอันเดียวกัน อ้าวตัดให้แข็งๆเน้นๆแล้ว แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมเนาะไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ